มื้อนี้บ่ต้องออกจากคอกเด้ออีหล้า แม่ตู้ บ่ต้องออกจากคอกเด้อมื้อนี้เด้อ นี่แหละบ่ แม่สิไปเอาบุญกันเด้อมื้อนี้เด้อ แม่สิไปเอาบุญแห่กองบุญนำเขาเด้อมื้อนี้ อีตาเอ้ย มื้อนี้แม่สิไปสรงพระทำบุญเด้อมื้อนี้เด้อ สงกรานต์เด้อ ซุมเจ้าพากันอยู่ในคอกเด้อมื้อนี้เด้อ กินเฟือง กินเฟือง พี่น้อง เอาเฟืองให้ควาย มื้อนี้บ่ได้ให้ออกจากคอกจ้า มื้อนี้สิไปเอาบุญ ไปแห่กองบุญนำเขาก่อนจ้า ไป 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 ตาลายหน่อยหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง มือหนึ่ง มือหนึ่งหอบเฟือง มือหนึ่งจับกล้อง เอ้ย อึบ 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 เอา บักหล้าเจ้าอยู่ข้างแม่เจ้าเด้อ อุ้ย ถ่าก่อน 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 แป๊บหนึ่ง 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 งานประจำ สวัสดียามเช้าทุกท่านค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะทุกคน ตาลายแน่หน่อยหนึ่งเด้อจ้า หอบเฟืองให้งัวให้ควายจ้า เอ้ย เอ้ย อย่าเฮ็ดแม่เด้ เขาสิถืกแม่เด้ เอา เอา แม่สิไปเอาบุญกันเด้อ มื้อนี้ให้แม่ไปเอาบุญกันเด้อ ให้แม่ไปเอาบุญกันเด้อ มื้อนี้แม่สิไปแห่กองบุญนำเขาเด้อ อีสาวอย่าดื้อเด้อ มื้อนี้เด้อ พากันกินเฟืองถ่าแม่อยู่นี่เด้อ แม่ไปแห่กองบุญแล้ว แล้วแม่สิมาปล่อยไปหากินหญ้า มื้อนี้สิไปเอาบุญก่อน พี่น้องเอ้ย พุ้น สิหมดเฮือนหนึ่งแหละเฟืองนะคะพี่น้อง มันฮ้อนแฮง ฮ้อนคักฮ้อนแน่อีหลีเด้ค่ะ ฮ้อนโพดฮ้อนโพอีหลีเด้อ มื้อสูงสุด 41 องศาค่ะ เมืองมุกดาหาร ฮ้อนคักอีหลีอีหลอนี่เด้ค่ะพี่น้อง ละยับออก พี่น้องตาลายแน่หน่อยหนึ่งเด้อค่ะ ยิกยักยิกยักอยู่ เบิ่ง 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 ใจฮ้อนแท้ เอ้า กินเฟืองท้าวันนี้ เฟืองถ่า กินเฟืองถ่า บ่ละ เฟืองถ่าเด้อ มื้อนี้เด้อ แม่ไปเอาบุญก่อนเด้อ อีสาวเด้อ แม่ตู้ แม่สิไปเอาบุญซะก่อน เอ้า คือดึงลงจังซั่น เฮ้ย แม่สิไปแห่สงกรานต์นำเขาก่อน แม่สิไปแห่กองบุญนำเขาก่อน แม่ตู้อย่าดื้อเด้อ แม่ตู้กินเฟืองถ่าอีแม่อยู่นี่ก่อนเด้อ อีแม่แห่แล้ว อีแม่สิฟ้าวมา มันฮ้อนแดด มื้อนี้บ่ต้องออกดอกจากคอก อยู่ในคอกนี่เด้ออีสาว สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆ นะคะ ที่รับชมคลิปจนจบค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ ทุกคนทุกท่านจ้า แต่เช้าๆ เลยจ้ะพี่น้อง ฮ้อนคักเด้อจ้ะพี่น้องทุกคนจ้า มื้อนี้ก็เลยเอาแม่ตู้ออกค่ะ บ่ได้อยู่นา เอาเฟืองให้กิน สิไปแห่กองบุญอยู่ในบ้านก่อนจ้ะพี่น้องทุกคนจ้า วันนี้ สวัสดีวันสงกรานต์ปี 67 นะคะ ทุกท่านทุกคน ขอให้ทุกท่านมีแต่มีความสุขความเจริญด้วยจ้า ฝากติดตามช่องเล็กๆ ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามด้วยนะคะ ทักทายกันได้เด้อจ้า ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ